อืมควันกุ้งกันเลยครับควันกุ้งกันเลยตัวเดี๋ยวเราใช้เวลาเคี่ยวฝักใหญ่เลย
อ๋อมันเป็นเรื่อง
มันเป็นไก่ครับอ่าพี่ต๊อบวันนี้ก็เราเมนูได้แล้วครับ
ก็วันนี้เราบ้านบ้านลาวะนะแกงไก่กับหยวก
ถึงไงยวกอะ
ครับเราเราได้วัตถุดิบมาเลย
นี่ครับ วันนี้เราได้
ผ่านมาพี่มาวันนี้แกงไก่กับหยวก
อืมแน่นอนอยู่แล้ว
ไก่บ้านครับวันนี้ไก่บ้าน
มาไหนครับ
ไก่บ้านน้อยบ้านเรานี่ <laughs> นะครับ นี่ก็ไฟเมื่อกี้ไปเสิร์ฟมาในร้านนะครับ ถึงกับเขาเฉียดมาเยอะๆเร่งนะก็ซับมาเยอะๆเร่งประชาชนลุยครับวันนี้ครับน่านี่ลุงเอ็มนะครับ อ่าพี่ปามนะครับพี่เต้ครับ วันนี้ตั้งเตาครับวันนี้ตั้งเตาอืมวันนี้เป็นนายเตาครับวันนี้ อืมครับก็มีที่รุดอยู่นะอ่าวัตถุดิบเราก็ได้มาแล้วนะ
เลยนะหลายวันเนี่ยไม่ได้เจอกัน
อืมไม่ได้เจอหลายวันครับใช้ปาล์มนะครับ
ตามนะ
เราไปดำปลาก็ไม่งั้นได้ผมเลยเหรอมั้งนี่ติดไหนมานี่ ติดนะอ่านี่ครับมาควานหยวกเตรียมหยวกนะ
อ่าเตรียมหยดเตรียมหยด
ให้เตรียมหยวกกันก่อน
เอานัดดวงนี่ดวงไหนนี่
อืม หยวกอ่อนๆหยวกอ่อนๆขาวเนียนซะเหลือเกินอืมอ๋อครับ
เอาเนี่ย
ต้องทายเลยครับต้องทายเลย
วันนี้นะเอารักษาเติบเติบเรานะพี่เอ็มนะ
อันนั้น
ถึงพี่เอ็มถึงทำไรล่ะเนี่ย
การนี้นั่งอ่าวางระวังแกงอีสุก
ระวังแก่งชุกนะถึงทำไรล่ะระวังแก่งชุกนะ
มันละ อ่าเครื่องดื่มมันเร่งใจยึดกับ
เออทำปลืมลาวแล้วนะ
มันมัน
ช่วงโรนะไก่เป็นไก่เคยกันนะถึงมันเหนียว
นั่นนั่นใจเรา
เออระวังโรระวังโรอืมควันกุ้งกันเลยครับควันกุ้งกันเลยครับ
นี่ปลาเริ่มจำหรอก
ได้ทีแล้วกันเรากันใส่เครื่องกันเลยครับใส่เครื่องกันเลย
ไม่ปลาเป็นนะว่าปลาจำด้วย
อืม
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 อะไรอีกอย่างหนึ่งอะที่ว่าคาดไม่ได้เลยนะครับการแกงถีนี่
เคยครับเคยเคย
คือคือคือ
ใส่ลงไป วักหนึ่งพูนพูน
พูน
ภาษากลาง
นะวะ
พูนครับพูน
ว่าอะไร
เออ
พูน
วักหนึ่งพูนพูนเคย
ภาษากลางว่าอะไร
กะปิครับ
กะปิกะปิ
บอกว่า
อ่าควันอืม
เพียมอย่าได้แช่กับช่งเรา
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สำคัญแบ่งกันค่ะ
โอ้ยังสวยจัง
ก็วางอีกแกมีแซดกับจึบบึงจึบบึงก่อน
อ๋อวางไก่เปื่อย
วางไกลไปเหรอ
มันเป็นไก่ไข่ครับเราต้องใช้เวลาเออเราต้องใช้เวลาเคี่ยวมัน
อืม
ถึงเดี๋ยวว่างานเราก็นะ
นี่นี่
อืมก็นั่งอยู่เฉยๆมันก็เข็นกับ
อืมมันคาด
ก็เองกันเลยนะ
มัน คาดอะไรไม่ได้จริง ไม่นับ
ไหนเปิดกล้องอยู่ไหม
เออ
อืมเอ้า
เปิดกล้องอยู่ไหม
เอา
อืม
โอ
นี่ดิ
ลาว้ไปหนึ่งช็อตเอาพี่เอ็มเอาลงไป
ย
นี่ใส่ไปเลย
เลยครับ ตัวเดี๋ยวเราต้องใช้เวลาเคี่ยว
ว้าว
ฝักใหญ่เลยอืม
มาเลยพี่ต๊อบ
โอ้
โอ้ตาหนึ่งเต็มเต็มไม่ลาวนะวันนะนี่ไม่ได้ยกที่นะ
ไม่ได้ยกที่มันไม่ได้ยกระวัง
อืม
อืมคือแคนเปิดๆเลยพี่น้องเออ
อืมร้อยลาร้อยลาทีนี้อืม
อืมเคนเคนหน่อย
ถึงหนูทำไรลาครับ
ครับวัตถุดิบมาแล้วครับ
เออเดี๋ยวไอ้ดูอะไรแหละกะเออเดี๋ยวซูจิบุริ
อ่าเราตีตัวกันติดกับมัน
อ่า ครับผมครับวันนี้วิธีทำกินเรานะพี่ต๊อบนะ
ครับ
เหมือนเดิมครับก็มีปาร์ตี้กันเกือบเกือบทุกติดนะนะ
มันติดนะ ก็ติดติด
เกือบทุกติดครับ
อืม
แต่ส่วนมากก็เป็นเนี่ยครับหาวัตถุดิบบานๆนะครับวัตถุดิบ
ทำกับข้าวบ้านมากับเกรม
อ่ารอบๆบ้านนะมาทำกินมาทำเคลมกันนะ
ครับ
ขนาดเลยเรากับเบื่อ
ครับ
ช่วงนี้ก็ฝนตกๆนะครับ ไม่ได้ไปลงคลองลงได้แต่ไหนนะ
ฝากถึงเจ้าเรื่องเหนือยี่ได้ไหมครับช่วยทางข้างๆคู่ <laughs> บางที่เราหนังกินเรากับเสียวๆเหมือนกันนะครับมันมันรอกๆนะครับ
ไม่มีอะไม่มีไม่มี
เจ้าเรื่องเดี๋ยวเจ้าเรื่องจะไปคว้าชนกรมเจ้าประธานที่เลยนะครับ
ผมมีอะไรบอกพี่แต่ก็พอยนุ่นปอดอยู่
อืมจริงบางพอจะตั้งเอว
อืม
เก่ง
ได้
ผมจะบิวอะ
เอวะ อืมแล้วก็นางได้รถนะวันนี้ว่าลาดนัดวันนี้รถมาสักนิดกับวันนี้ก็ไปนัดกัน
รับนะ วันนี้ก็ทำจริงอะช่วงคำเราก็มีภารกิจแล้วนะว่าหยิดลงคลองกันลาว
มา
วันนี้ไว้ลงคลองกับเพื่อนนี้
เราไป เช็คเล่นน้ำเด็กเดี๋ยวมันทำแต่คนๆกับ
คือ
ถ้าไปคลองนู้นก็ต่อเดี๋ยวแม่ปลามันไม่มา
เรื่อง เรื่องของเรื่องนั้นแต่ว่าเรานั่งนั่งน้ำกินเหล้าตุกกินเลยเมียไม่ง่ายมาถึงวางแฟนกันนะทำทำเป็นต้องวางแผนกันมาบัดนี้นะ
ลงคลองกันเลย นี่ก็
ทำ
เดือดเลยนะไก่เดือดเลยทีนี้ก็เราก็โรดเอาเลยนะเพราะว่ามัน
เดือดเดือด
นะฮะ
ต้องใช้เวลาเพราะมันเป็นมันเหนียวครับเหนียวเหนียว
อ่ะวางรอวางรอ
เอาอย่าระวังโรดนะ
อืม
กับบืนลาว
ปึ๊บปึ๊บ
บอก
ยา
บอกไป
อ่า
บอกไป
อืม
อืม
แล้วก็เสียนี่หลักวันนี้ร้อย
อืมเนาะ
อืม
จะได้หลังนั้น
เป๊กเป๊กเป๊กก็กี่วะ
อ่าครับ เราก็มาเคี่ยวเนื้อสักพักเลยนะครับวันนี้ก็ใส่เครื่องในมันได้เลยนะ
นี่ไงเป็นโค้งเลยว่าไอ้จ๋า
เนี่ยนะเนอะอืม
อืมวับลงไป
หัวไก่ไข่มันต้องมีไข่มันครับ สักผักลาวสักผักลาว
หอมมันแล้วเหรอ
นี่ครับระวังโรโรไก่นะครับนี่ครับตอนนี้ยวกก็ยังไม่ใส่พอเคี่ยวไปผักเงี้ยนะพี่ต๊อบ
ครับ
ที่อืมเคยจะมุ่งเลยนะเคี่ยวไป
นอนเลยมั้งรับไปถึงนู่น
อืมมีคนนึงรับไปเตือนนึงเลยครับช้าเตือนมาถึงเหนื่อยนะวะ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัด
ครับอ่าชิวๆพลางๆกันก่อนนะอืมเนี่ยนะชิวๆจริงอืม
อืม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 
อ่าครับ อืมแต่เราเคี่ยวไปสักพักเลยครับใส่ยวกเลยทีนี้แกได้กินแล้วครับนี่อืม
ดูเลยแล้วนี่หนังหนังเข้มจริงเลย
อืม ที่ว่ำลงไปนี่ไม่มีน้ำเออไม่มีน้ำเลยแต่ขาวๆเบ็ด
อยู่กับสวยนะ แต่แบบเขาจัง
เราที่เป็นเราที่เป็นที่เป็น
อ๋อล่ะ
ประมาณเยเลยนั้นเลย
มา
มันก็
เรานี่
บักเดียวกันนะมันตัวนี่นะว่านี่นะ
ผมทำกับข้าวเคเล่ผมก็เล่เจ็ดไปร้อยคนน้ำตาลลงคลิปไปอยู่แล้วคนเล่แก่หมื่นละ
อ่าครับนี่ครับนาหวานน่าจะได้ตักแล้วนะนะพี่ต้อมนะ
ครับผม
น่าจะเปื่อยดีแล้ว ประมาณชั่วโมงครึ่งเลยมั้งสองชั่วโมงแล้วมั้งอ่าครับนี่ครับโรยหน้าด้วยใบกรูดเลยทีนี้ก็เหลือแต่ชิมเลยนี่
แล้วได้ชิมนะครับ
อืมเหลือแต่ชิมเลย
หรือไอ้นั่นก็จริงหรือเปล่า
เน้นนะเน้นไก่ก่อนนะ
เน้นก่อนครับเน้นก่อนเน้นของได้เปื่อยเลยครับ
ทำปรือข้างในมันสุกก่อนล่ะ
อืมหนังอยู่อ่ะอ่ะ
มันไม่เหนียวข้างใน อืม
ไปลองชิมกันก่อนครับ
ผมมาเด็กที่ได้ไปกลัวนะ
ลองชิมดิ
จิ้มแบบเดียวร้อน
เราเรียนเต็มปาก
เอาเพียมว่ำเลยว่ำจัดจัดจัดเพียมจัด
เอาพี่เอ็มลองเลยดิเอา
อืมอ่า
กินยวกเก่งอะพี่มัน
เออล่ะ
อืมเรื่องยั่วแกไม่ใช่เปเกย
ไป
อืมว่ามงบไปบอกได้คำเดียวร้อน
ธาตุ
ถ้าเบื่อถ้าเบื่อบอกมั้งแน่
ไม่ตึงไม่ตึง ไม่ดึงคอยกันนะลูกเย็นเดียว
ไม่ลูกเอียดเลยอ่ากับผมวันนี้ก็ถ้าว่าสำเร็จเลยนะครับ
แต่ได้เนาะเมนูวันนี้นะ
ตั้ง
เรา
ตั้งได้
เราก็จะได้กันนะเคยๆนะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะก็
อีกสองชั่วโมงเลยนะแต่ก็ยังเปื่อยไม่ดีดีเลยอืมยังพอกินได้อยู่เลยนะพอกิน
เก๋เหมือนกันเนาะ
ได้
ได้แต่ยังเปื่อยไม่
ได้เนื้อเต็กไม่เลยหรือว่า
เอาว่า พี่ป๋ามาร้อยมารสชาติ
โอ้น้อยอ่ะ
เออ
เออร้อยร้อยนะครับ
ว่างไม่ได้เลย
เออ ครับตัววันนี้ครับเซ็ตนะ
เดี๋ยว
แต่
เซ็ตนะ
แต่เรื่องเรื่องมันได้
แต่ถือว่าผ่าน
อืมติดนี้ก็เป็นเมนูไก่ไก่อ่าแกงกับยวกนะ
ไกล
ต่อไป
เมนูรอบหน้าเรา
ต่อไปเรามีเมนูแปลกๆลาว
ให้
อ่าติดหน้าไว้ว่ากันแล้ว
เออ
พี่น้องรอชมว่าเมนูรอบหน้าเราอาจจะได้เมนูอะไรแปลกๆมาใช่ไหมล่ะอาจจะเป็นอ่ะมา
เออ
ไป
ดูกันอีกที่หนึ่ง
ไปไหนดักดักกันแล้วอ่ะ
ครับ
อ่า
ยังไงครับฝากอ่าพี่ๆป้าๆน้าๆนะฝากติดตามนะครับช่องวิถีทำกินนะครับ ชอบสไตล์แบบนี้ ชอบทำกินแบบนี้ ชอบบ้านๆแบบนี้นะเออ
บ้านบ้านๆนะอ่าบ้าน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 
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับช่องของเรานะครับครับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
เอาบวกบวกคนดีก่อนนะบวกคนดี
ฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ด้วยครับ
นี่ครับ
เอ้า
เออเอา
เอาบวก
น้องแอน
เอา
บวกคนดีเอาบวกคนดี
อืม
เอา
อืม